สดทันทีที่มีข่าว ลึกลับ จับประเด็นร้อน สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ กระทรวงพาณิชย์นะคะได้ออกมาเปิดเผยตัวเลขการส่งออกของประเทศล่าสุดในเดือนกรกฎาคมนะคะซึ่งการส่งออกมีการติดลบอยู่ที่ร้อยละ สิบเอ็ดจุดสี่ ซึ่งเป็นตัวเลขการส่งออกที่ติดลบน้อยลงจากเดือนก่อนหน้าหรือว่าเดือนมิถุนายนนะคะซึ่งในเดือนมิถุนายนการส่งออกติดลบมากถึงร้อยละ ยี่สิบสามจุดหนึ่งเจ็ด โดยการส่งออกที่ติดลบนี้นะคะกระทรวงพาณิชย์มองว่ากำลังจะค่อยๆปรับฟื้นตัวดีขึ้นแล้ว แล้วก็มีการส่งออกอยู่หนึ่งตลาดที่มีการเติบโตแบบโดดเด่นนั่นก็คือตลาดสหรัฐ โดยตลาดสหรัฐในเดือนกรกฎาคมนะคะการส่งออกขยายตัวอยู่ที่ร้อยละ สิบเจ็ดจุดแปด ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมากนะคะเมื่อเทียบกับตลาดอื่นๆที่การส่งออกยังคงมีตัวเลขติดลบอยู่ อันนี้กำลังทำให้กระทรวงพาณิชย์มองว่ากำลังมีความกังวลว่าการเติบโตแบบก้าวกระโดดของตลาดสหรัฐจะกำลังเป็นปัจจัยที่ทำให้ตลาดสหรัฐเองนะคะ ทำให้ประธานาธิบดีสหรัฐเพ่งเล็งประเทศไทยหรือเปล่า อาจจะถูกเป็นเป้าโจมตีในเรื่องของการทำการค้าหรือว่ายกประเด็นในเรื่องของการทำการค้าไม่เป็นธรรมของไทยกับสหรัฐมาเป็นการสร้างผลงานก่อนที่จะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีในช่วงเดือนพฤศจิกายนหรือไม่อันนี้เดาใจประธานาธิบดีสหรัฐไม่ถูกนะคะ แต่กระทรวงพาณิชย์เองค่ะมองว่าการที่จะโดนสหรัฐโจมตีเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นกระทรวงพาณิชย์กำลังหาทางออกให้กับในส่วนนี้นะคะว่า ถ้าเราป้องกันการถูกโจมตีจากสหรัฐได้ด้วยการเลี่ยงไปส่งออกสินค้าในตลาดที่ปลอดภัยกว่าตลาดสหรัฐ โดยกระทรวงพาณิชย์มองไปยังตลาด ซี แอล เอ็ม วี ค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ตลาด ซี แอล เอ็ม วี นะคะยังเติบโตได้น้อยเพราะว่าตั้งแต่ช่วงต้นปี เนื่องจากมีการระบาดของโควิด สิบเก้า ด่านการค้าชายแดนต่างๆก็ถูกระงับปิดด่านไปเวลานี้เมื่อมีการผ่อนคลายมากขึ้นด่านการค้าชายแดนกำลังทยอยเปิด ในส่วนนี้นะคะกระทรวงพาณิชย์มองว่าการที่จะผลักดันไปยังตลาด ซี แอล เอ็ม วี ถือเป็นโจทย์ที่ดีที่จะเข้ามาทดแทนหรือว่าตอบโจทย์การทำการค้าของสหรัฐให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมไม่เติบโตจนสูงมากเกินไปและกลายเป็นว่าประเทศไทยอาจถูกเป็นเป้าโจมตีจากสหรัฐได้ ในส่วนนี้กระทรวงพาณิชย์กำลัง มีความกังวลมากเกินไปหรือเปล่าทางภาคเอกชนมีแนวคิดหรือว่ามีความเชื่อเหมือนกับกระทรวงพาณิชย์ไหม มองว่าภาคเอกชนไม่ได้มีแนวคิดเหมือนกระทรวงพาณิชย์ในทีเดียวนะคะเพราะว่าทางภาคเอกชนมองว่าการเติบโตของตลาดสหรัฐเวลานี้เป็นเพียงการเติบโตในช่วงระยะเวลาสั้นๆในช่วงที่กำลังเกิดวิกฤตของโควิด สิบเก้า ในช่วงที่สหรัฐกำลังทำสงครามการค้ากับประเทศจีนทำให้สหรัฐต้องมีการนำเข้าสินค้าเพื่อที่จะมาทดแทนตลาดจีน โดยสินค้าส่วนใหญ่ที่มีการนำเข้าก็ไม่ได้มีการนำเข้าจากประเทศไทยเพียงประเทศเดียวนะคะประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆสหรัฐก็มีการนำเข้าด้วยเช่นกันในสินค้าที่จำเป็นไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่มาทดแทนตลาดจีนหรือว่าสินค้าที่เป็นสินค้าจำเป็นเพื่อที่จะป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า หรือว่าสินค้าที่มีความจำเป็นในเรื่องของการสาธารณสุขอย่างเช่นสินค้าถุงมือยางผลิตภัณฑ์ยางซึ่งสหรัฐมีการนำเข้ามาก ในส่วนนี้นะคะทางภาคเอกชนมองว่า ประเทศไทย น่าจะมีทางออกหากสหรัฐจะยกประเด็นนี้มาโจมตีหรือว่ามาสร้างเป็นประเด็นกีดกันทางการค้ากับประเทศไทยนะคะเชื่อว่าสามารถที่จะชี้แจงให้สหรัฐได้เกิดความเข้าใจได้เพราะว่าการทำการค้าของไทยกับสหรัฐที่เติบโตเวลานี้นะคะไม่ได้เป็นการที่ไทยผลักดันการค้าไปยังสหรัฐแบบผิดปกติแต่ว่าเป็นการเติบโตในความต้องการของสหรัฐเองในช่วงที่ต้องการมีการนำเข้าสินค้าเพื่อที่จะไปทดแทนตลาดจีน เวลานี้ภาคเอกชนอยากให้กระทรวงพาณิชย์มองนะคะว่าการรักษาตลาดสหรัฐที่มีการเติบโตในเวลานี้ให้เป็นการเติบโตแบบยั่งยืนถาวร น่าจะเป็นเรื่องที่ดีกว่าที่กระทรวงพาณิชย์กำลังกังวลว่าจะถูกโจมตีหรือว่าตอบโต้จากสหรัฐ เพราะว่าการรักษาตลาดที่มีการนำเข้าในช่วงที่เวลาวิกฤตแบบนี้ให้เป็นตลาดที่ถาวรแล้วก็เป็นตลาดหลักของไทยในอนาคตน่าจะเป็นเรื่องที่ดีกับการค้าของประเทศมากกว่าที่จะมากังวลนะคะว่าจะถูกตอบโต้โจมตีเพราะเวลานั้นนะคะหากสหรัฐเกิด ตอบโต้ประเทศไทยจริงๆก็เชื่อว่าประเทศไทยจะสามารถรับมือแล้วก็รองรับวิกฤตที่เกิดขึ้นหากสหรัฐจะมีการตอบโต้ได้ เวลานี้มองว่าการที่ประเทศไทยกังวลมากจนเกินไปไม่ใช่ทางออกที่ดีสำหรับเศรษฐกิจของไทยเวลานี้นะคะการรักษาตลาดทำให้การส่งออกเติบโตเพื่อที่จะทำให้เศรษฐกิจของประเทศสามารถฟื้นตัวได้เป็นเรื่องที่ดีกว่าที่ประเทศไทยจะกังวลการชี้แจงในประเด็นที่ถูกตอบโต้เป็นระยะไปดีกว่าการที่ประเทศไทยจะไม่ลุกขึ้นสู้แล้วก็ระงับการส่งออกไปยังสหรัฐทั้งๆที่ยังไม่มีการตอบโต้โจมตี การ ไม่สู้ตั้งแต่เริ่มต้นอาจจะทำให้การส่งออกของประเทศไทยติดลบมากขึ้นซึ่งเวลานั้นนะคะเมื่อการส่งออกติดลบมากขึ้นการฟื้นตัวของเศรษฐกิจประเทศก็จะทำได้ยากขึ้นด้วยอันนี้เป็นประเด็นที่กระทรวงพาณิชย์และภาคเอกชนจะต้องมาคิดร่วมกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สดทันทีที่มีข่าว ลึกลับจับประเด็นร้อน สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น